สติและอารมณ์ ธรรมชาติสร้างมนุษย์ให้มีปัญญาสูงกว่าสัตว์ทุกชนิด แต่ธรรมชาติก็สร้างสิ่งที่ใช้สกัดภูมิปัญญาของมนุษย์มาด้วย นั่นก็คือ อารมณ์ นอกจากนั้น อารมณ์ยังทำให้เกิดการใช้พลังจิตใต้สำนึกของมนุษย์ ขาดประสิทธิภาพ ดังนั้นการฝึกสั่งจิตใต้สำนึก ควรรู้จักวิธีการกำจัดอารมณ์ทุกชนิดออกจากใจ อารมณ์เป็นปฏิกิริยาที่ร่างกาย ต้องการดึงพลังจากจิตใต้สำนึกมาใช้ เช่น อารมณ์กลัว โกรธ ตกใจ อาจทำให้รอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤต เคยมีกรณีที่พ่อสามารถยกรถยนต์ซึ่งวิ่งทับขาของบุตรชายให้ลอยขึ้นได้ หรือขณะเกิดเพลิงไหม้ บางคนสามารถยกตู้เย็นวิ่งออกมา ทั้งๆที่ในสถานการณ์ปกติ ตู้เย็นขนาดนั้นต้องใช้คนช่วยกันยกถึง4คน อารมณ์เป็นพลังบวก อารมณ์เป็นพลังที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าเทียบการดึงพลังจากเครื่องยนต์ คือการเหยียบคันเร่ง ขณะที่คนเรามีอารมณ์โกรธหรือโมโห ก็คืออาการคันเร่งค้าง รถยนต์คันที่คันเร่งค้าง อันตรายมากฉันใด คนที่มีอารมณ์ค้าง ก็อันตรายมากฉันนั้น เหมือนกับการขับรถที่ไม่มีเบรก คนที่ไม่เคยฝึกสติจะมีแรงเฉื่อยของอารมณ์มากกว่า เช่น เมื่อตกใจและเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว อาการตกใจก็จะยังคงอยู่อีกเป็นระยะเวลานาน ไม่สามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ ส่วนคนที่ฝึกเจริญสติมาเป็นอย่างดี จะหายตกใจทันทีหลังจากที่สิ่งเร้าหมดไป ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าสติไวมากๆ จะรู้เท่าทันสิ่งเร้า จนไม่เกิดอาการตกใจเลย มนุษย์เรามีความรู้สึกตัวกูของกูสูงมากที่สุดในจักรวาล ถ้าตัดความรู้สึกแห่งอัตตาได้ อารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง ก็จะลดลง ความรู้สึกตัวกูทำให้เกิดผัสสะ เวทนา ตัณหา เมื่อเห็นสิ่งใดก็อยากได้เป็นของตัว เมื่อได้ตามปรารถนาแล้ว ก็เอาจิตเข้าไปยึดเหนี่ยว จนเกิดเป็นอารมณ์รัก ความสุขจากอารมณ์รักทำให้อยากได้เพิ่มอีก กลายเป็นอารมณ์โลภ แต่เมื่อใดสิ่งที่มีอยู่เกิดสูญเสีย หรือถูกแย่งชิงไป ก็จะเกิดอารมณ์โกรธ หรือถ้าไม่ถูกแย่งชิง ก็ดื่มด่ำกับอารมณ์รัก จนกลายเป็นอารมณ์หลง เพราะฉะนั้น ความรู้สึกตัวกูของกู คือต้นเหตุของอารมณ์ทั้งหมด เมื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จะค่อยๆเกิดปัญญาตามแต่ระดับญาณ รู้สึกเบื่อหน่ายอารมณ์ และกำจัดอารมณ์ได้หมดไปตามลำดับ อารมณ์แรกๆที่สามารถขจัดได้หมดไปคือ อารมณ์โกรธ กลัว อิจฉาริษยา วิตกกังวล และเมื่อบรรลุชั้นอนาคามี จะละอารมณ์โทสะและกามราคะได้ ส่วนอารมณ์ที่ล้างออกจากจิตได้ยากที่สุด ต้องบรรลุอรหันต์เท่านั้น คือความถือตัว ทรนงตน ยึดมั่นในตัวเอง โมหะ และอารมณ์ฟุ้งซ่าน สติสัมปชัญญะ สติคือการระลึกถึงก่อนลงมือกระทำและขณะกระทำ แม้จะก่อนเพียงเสี้ยววินาทีก็ตาม รู้ถึงผลที่จะตามมา และระลึกถึงได้หลังจากกระทำไปแล้ว ส่วนสัมปชัญญะคือ การรู้ตัวทั่วพร้อมในขณะที่กำลังกระทำ เช่น ขณะที่กำลังหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม กำหนดเอื้อมหนอ และมีสติรู้ว่าจังหวะต่อไป นิ้วจะแตะกับแก้วน้ำ เมื่อแตะก็กำหนดแตะหนอ ความรู้สึกขณะแตะคือสัมปชัญญะ ต่อไปเมื่อยกแก้วขึ้นมาดื่ม กำหนดยกหนอ ถูกหนอ อมหนอ สติจะระลึกรู้ว่าต่อไปต้องกลืน ขณะกำลังกลืน ให้กำหนดกลืนหนอ เพื่อฝึกสัมปชัญญะ การฝึกแบบนี้ในช่วงแรกจะดื่มน้ำได้ช้ามาก แต่เมื่อฝึกบ่อยๆ จะเร็วขึ้น จนเท่าหรือเร็วกว่าคนทั่วไป โดยที่สติไม่หลุดออกจากอิริยาบถย่อยเลย เด็กวัยรุ่นที่ถูกเพื่อนชักจูงให้สูบบุหรี่ สติทำให้รู้ตัวก่อนที่จะสูบ และรู้ถึงผลเสียที่จะตามมา ดังนั้น สติจะเปรียบเสมือนเกราะป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย แต่ถ้าเด็กคนนั้นเผลอสูบบุหรี่ตามเพื่อนไป แต่ขณะสูบระลึกได้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ไม่ถูกต้อง แล้วหยุดสูบทันที กรณีนี้ถือว่า สัมปชัญญะช่วยคุ้มครองเป็นด่านที่สอง ประธานาธิบดีบารัก โอบามา ก็ยอมรับว่าตัวเองเคยติดโคเคน แต่มาวันหนึ่ง ขณะที่กำลังสูบอยู่ เกิดสัมปชัญญะระลึกได้ว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่ไร้สาระเหลือเกิน จึงเลิกสูบนับตั้งแต่นั้นมา ตั้งจิตมุ่งมั่นเรียนกฎหมายจนจบ และได้เป็นถึงประธานาธิบดีประเทศสหรัฐอเมริกาในที่สุด สติเป็นองค์ประกอบตัวหนึ่งของจิต เจตสิก ซึ่งมีในมนุษย์เท่านั้น สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆไม่มีสติสัมปชัญญะ มันจึงเกิดมาเพื่อระบายกรรมเก่าในจิตใต้สำนึกออกไป โดยปราศจากจิตสำนึกในการสร้างกรรมใหม่ สัตว์ไม่มีวจีกรรม ส่วนกายกรรมเป็นเพียงสัญชาตญาณหรือโปรแกรมอัตโนมัติ แมวและสุนัขมีรัก โลภ โกรธ อิจฉา หรือเหงา เศร้า ห่วงใย แต่ไม่สามารถใช้สติไปเปลี่ยนแปลงได้ เพราะธรรมชาติให้สติกับมนุษย์มาด้วย จึงไม่จำกัดพลังอารมณ์ของมนุษย์ สัตว์โลกทุกชนิดจะมีพลังอารมณ์ที่จำกัด มีความรัก โลภ โกรธ หลง ได้เพียงระดับหนึ่ง เช่น มีการผสมพันธุ์ตามฤดูกาลเท่านั้น แต่สำหรับมนุษย์สามารถใช้อารมณ์ได้ตลอดเวลา และไร้ขีดจำกัด ดังนั้นถ้าควบคุมไม่อยู่ จึงเป็นเรื่องที่อันตรายมาก จิตจะระบายกรรมเก่าออกมาในรูปของความรู้สึก ดังนั้นถ้าสามารถจับความรู้สึกได้ ก็หมายถึงการควบคุมพลังแห่งกรรมได้นั่นเอง